ซีรีส์ Moon Knight ตอนนี้นะฮะมันจบซีซั่นแรกไปแล้ว แล้วก็หลายๆคนก็ค้างกันมากๆกับไอตัว end credit ของซีรีส์ Moon Knight มันที่มีเจคล็อกลี่บุคลิกที่ 3 ของ Marc Spector ใช่ไหมไอบุคลิกแรกคือ Marc Spector มีสตี เวนแกรนท์ใช่ไหมครับแล้วก็มีไอ้เจคล็อกลี่ที่โผล่ออกมาก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่โผล่มาแล้วก็ค้างนะฮะแล้วก็มีการเปิดเผยเลยว่าโอ้โหไอ้เทพหลายๆตัวที่ออกมาในจักรวาลของมาเวลเนี่ยไอ้โลกิมันยังเหลี่ยมไม่จัดเท่าไอ้คอนชูเลย Film Force SHOT NEWS ตอนนี้นะฮะมีการบอกแล้วนะครับจากทางของ Marvel Cinematic Universe ทางจักรวาลของ MCU นี่เองนะครับว่าซีรีส์ Moon Knight มันจะไม่มีภาคต่อนะครับเพราะว่าตัวของ Oscar Isaac เนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่ได้เซ็นสัญญาที่จะมีซีรีส์ภาคต่อกับทาง Marvel Cinematic Universe สัญญาของ Oscar Isaac ต่อซีรีส์ Moon Knight หรือของตัวละคร Moon Knight เนี่ยมันหมดลงหลังจากที่ซีรีส์ on จบไปแล้วครับแม้ว่าซีรีส์ Moon Knight จะประสบความสำเร็จมากๆนะครับแต่ก็แน่นอนว่ามันจะมีแค่ซีซั่นเดียวเพราะสัญญาของพระเอกอย่าง Oscar Isaac ที่มีกับ Marvel เนี่ยมันหมดแค่นี้คุณรู้ไหมว่าเราวางแผนกันมาแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วมันไม่มีแผนจะทำซีซั่นต่อเรื่องราวมันจะจบลงแค่นี้ผมมีสัญญาแค่นี้จริงๆผมโฟกัสกับงานแสดงที่ผมได้รับมาอนาคตจะเป็นอย่างไรผมไม่รู้แต่ผมรักคาแรคเตอร์อย่างสตีเวนผมรักมันมากๆผมรักคาแรคเตอร์ที่เป็นหลายบุคลิกแบบนี้มากๆมันเป็นการแสดงที่ใช้ทั้งตัวท่าทางซึ่งสนุกมากๆในการรับบทนี้ครับคุณก็รู้ว่าหากมีเรื่องราวที่สมเหตุสมผลจริงๆผมยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของมันอีกครั้งแน่นอน ซึ่งตัวของ Oscar Isaac ปัจจุบันนี้นะฮะอย่างที่บอกไปเขาหมดสัญญากับทาง Marvel Studio แล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าต่อให้หมดสัญญาอย่างไร อำนาจของเงินจักรวาลที่ดิสนีย์ครอบครองอยู่ตอนนี้ สามารถดึงตัว Oscar Isaac เข้ามาได้ด้วยเหมือนกันถึงแม้ว่าตัวของ Moon Knight นะฮะมันจะไม่ได้มีซีรีส์ต่อแต่เราอาจจะได้เห็น Moon Knight ในลักษณะของตัวละครที่มา cameo เป็นตัวละครที่มาโผล่เป็นร่วมแจมหรือว่าถ้ามีตัวละครไหนที่ไปโผล่ในโลกของเทพอย่าง Thor Love and Thunder เนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวละคร Moon Knight หรือว่าเทพคอนชูเนี่ยมันโผล่มาก็ได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการหมดสัญญาหรือว่าจะไม่มีซีซั่นต่อ มันจะจบแค่นี้มันมีความเป็นไปได้มากมายครับที่ Moon Knight จะไปปรากฏตัวในซีรีส์อื่นๆซึ่งถ้าถามว่า Moon Knight จบสมบูรณ์ไหมจบสมบูรณ์มีภาคต่อได้ไหมมีได้แต่นั่นคือเรื่องของอนาคตอย่างที่ Oscar Isaac ได้มีการพูดเอาไว้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel